นี้เพื่อนไม่ได้ถ้าเมาก็ไม่ต้องขับรถเลย
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับอีกหนึ่งวันที่ยังไม่รู้จะไปไหนครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนฟ้ามันยังไม่เป็นใจเราจะออกไปไกลๆก็ไม่ได้ปกติแถวบ้านขุนหรือว่าที่ทะเลไปได้แต่ช่วงนี้พายุเข้าครับก็เหมือนเดิมบ่อลุงนง <laughs> หลังจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราล่อซักเกอร์กันอย่างเมามัน <laughs> แล้วก็มีการรีวิวกินโอ้โหอย่างอร่อยอร่อยครับอาทิตย์นี้ติดใจแต่ซักเกอร์คงจะพอแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าโอ้โห นั่นวันนี้เราจะมาเน้นปลานิลดีกว่าหาไซโบโบแล้วก็เหมือนเดิมแหละมาชำแหละมาทำที่นี่เสร็จเลยแล้วกลับบ้านเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันตอนเย็นดีกว่าหาโบโบ <laughs> นี่น้องๆเข้ามาตอนเช้าแล้วเข้าหรือยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออนี่นี่นี่น้องๆ เอฟ ซี แล้วนะโอ้โหนี่สายโบกำลังเข้า
ครับมาแล้วครับ
อ่าวัดโชว์วัดโชว์ ว้าว <laughs> เนี่ยน้องๆเขากำลังก็ได้หลายตัวแล้ว
ได้อยู่ครับพอได้
พอได้นะ
นี่ครับนี่รถถัง
ไหนนี่รถถังนี่ไม่เอาแล้วโอ้โหนี่สองตัวสามตัวโอ้โหวันนี้งดวันนี้งด
เต็มเลยครับ
<laughs> แล้วเพื่อนตามมาไหม พี่เหรอ
พี่ชายครับ
เออพี่ชาย โอเคมันหมานตกต่อ อืมเนี่ยดูตัวดำปีไหมนะดูที่ผอมไหม ก็จะทำไมหมอเทศมันต้องตัวผอมวะ
หมอเทพมันคนละน้ำไง
เอ้ยแต่ว่ามันก็
หมอเทศคุณน่ะที่ที่บ่อลุงที่ที่ลุงนั่นน่ะ
เนี่ย ไอ้นั่นมันน้ำกร่อย
มันอ้วน
อ่าหมอเทศน้ำกร่อยมันจะอ้วนนี่หมอเทศน้ำจืดผอมหรือว่ามันขาดสารอาหารก็ไม่รู้
ใช่มันอ้วนกว่ามันคนละอย่างกัน เฮ้ยอย่าอ่อยเยอะดิเฮียปลาไม่มาหากูเลยกูเอ้ย
ดูนี่ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะตกไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยเพราะว่าเวลาปกติทุกอาทิตย์กลับไปนี่เราจะ
อย่าอ่อยมันดิเฮ้ย ว่ากูไม่ได้อ่อยเลยนะมึงอย่าอ่อยนะเว้ย
เข้าช่องฟิตไม่ได้ทำเดี๋ยววันนี้เราจะตกไปทำไปนะครับ
ว่าห้ามอ่อยห้ามอ่อยเว้ย
อ่าถอดเกล็ดตัดหัวแบะหลังเลย
ของกูมาทางตันของมึงยังมานั่นนั่นนั่น
อ๋อเข้าไปข้างในเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เข้าไปอีกลึกกันนะ
เพราะว่าอ๋อมันอ๋อมันเข้าไปในซอยนั้น
เข้าไปในซอยนั่นแหละ
แม่กลางนี้เสร็จเลย
วันนี้ประกบกลางนะครับนี่วันนี้นี่
เออแล้วไม่ไม่อยู่ แล้วมันไม่อยู่ฝั่งนี้ด้วยนะฝั่งเดิมด้วยนะ
นี่ พี่ฝอย พี่ฝอยอยู่ฝั่งนี้นี่เราประกบกลางเลยนี่นี่นี่
มันไม่อยู่ฝั่งเดิมด้วยนะแล้วกูนึกก็อยู่ฝั่งนี้เนี่ย
โน่น พี่จอร์ดอยู่ใต้ต้นกล้วยเรายึดตรงกลางเลยปลาเข้าดีไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
เยอะเลยอย่างนั้นอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยตัวนี้มีน้ำหนัก
เฮ้ยไอ้ห่านี่มึงอะไรของมึงเนี่ย
ตัวนี้
ไอ้มันมันเทไปแล้วไอ้เหี้ยมันเทไปนั่นหมดแล้ว
นี่
ได้เปรียบดีกว่านั่นแองนู้นผมอ่อยไปเยอะนะเว้ย
ดู มีคนแดกอิจฉาด้วย
ไม่ใช่ตรงนั้นน่ะผมอ่อยไปเยอะนะ โอ
ดูดิคนเราแข่งเรือแข่งพายกันแข่งได้ครับแต่แข่งบุญแข่งวาสนามันมันแข่งกันไม่ได้พี่ดูดิเนี่ย
้ ที่แล้วนี่หมดถังเลยนะเนี่ย ใช่ไหมแม่น้ำมันลึกด้วยอย่างเงี้ย
แหม ฝีมือก็คือฝีมือดูพี่จอนเขาก็หลับแล้วพี่จอนหลับแล้ว
เทไปกันทุกหมดแล้ว
เชื่อไหมจ้อย
พี่ฝอยก็กำลังจะหลับแล้วนะดูดิ
น้ำลึกด้วยนะตรงนั้นน่ะ
เราโชะโชะอย่างเดียว
แอ่งนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักได้เยอะๆปุ๊บเราจะมาชำแหละกันตรงนี้เลยแล้วก็แปรรูปไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านไม่ได้ เมาหลับก่อน โอ้ไหน
แล้ว
โอ
ดูดิ้
ยดู
ดำเมี่ยมเลย
เอ้ยตัวนี้ก็โอเคใช้ได้พี่
ดูดิ
เออ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฮะ
ต้องให้มันเต็มตัวหน่อยดิ
อ๋อ นี่โอ้ยสุดยอดพี่ ไม่ได้ใช้ปากกินนะใช้คางกินนะ
เฮ้ย
แน่นอนจริงๆไหนดูดิ
กินปากแน่นอน
ใช่หรือเปล่า
ไอเด
ตอนนี้
ปลานิลแล้วนี่มันอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหตัวใหญ่ โอ้
ปากบนด้วยปากบนด้วยปากบนด้วย
โหไล่การไล่การ หลุดขาดหลุดขาดหลุดขาด
เฮ้ยอย่าร้องเอ้ยนี่ครับปลานิลของแท้มาแล้วดูตัวดิ
หลุดขาดหลุดขาดเนอ แน่นอนจริงๆเฮ้ย
เรื่องมันไม่มีแล้วตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใหญ่เท่ตัวนี้หลุดไปเยอะเนี่ยนี่
โอ้นี่ตัวใหญ่ปะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สวยสวยสวย
นี่นี่ตัวนี้สวยงามตามท้องเรื่องเอ็กอาร์เอ็กอาร์เอ็กอาร์มาแววมาแวว
บอกแล้วมันมาแล้วเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห แต่ถึงมันจะเล็กแต่เนื้อมันแน่นนะ
ไม่ได้
ถึงตัวมันจะเล็กแต่ว่ามันมันมีเนื้อเยอะเนี่ยเวลาเราผ่าแบะหลังแล้วก็โอ้โหเฮ้ยกลางก็ไม่เหลือ
แต่ทอดกรอบๆไปก็
เออทอดกรอบๆเนี่ย
แล้ว
จะไปดูถูกปลาเล็ก นี่น้องเขาได้ตัวใหญ่ไซส์โบแล้วหูมาแวว นี่เกอร์โบหรือนินโบเนี่ย ไม่ใช่ปลานิน
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ปลาจุดชน
โอ้ย โอ้โหเป็นโคตรโบเลยโอ้โหโบใหญ่โบใหญ่โอ้โหใหญ่จริงๆอะตัวเนี้ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมทำกินนะผัดฉาตรงนี้เลยเนี่ยแต่ไม่ใหญ่ขนาดนี้ด้วย
อืม มันกินได้มันกินได้ใช่ไหมครับ
ได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมผัดฉาเอาเตาแก๊สลุงมาทำกินกันเลย
เขาบอกเป็นเนื้อไก่ใช่ไหม
ใช่เหมือนเนื้อหมูเนื้อไก่เลย นี่โอ้โหตัวนี้ใหญ่จริงอ่ะ
โอ้โหตัวใหญ่เลย
โอ้ยไข่ด้วยเก็บตัวนี้เก็บ
สวยด้วย
นี่เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ นี่ดูดิโอ้โหแม่งตัวนี้โคตรเป้งๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถอดปลดเบ็ดก่อน มีไข่เนี่ยดูดิตัวนี้ต้องมีไข่แน่นอนดูดิโอ้โหเออเออท้องป่องๆเนี่ยมีไข่โอเคเดี๋ยวตัวนี้กักไว้เป็นเฉลยก่อน <laughs> พี่ โคตรเกอร์โบ้ ดูดิ แม่งตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ วันนี้ก็ไม่เอาหรอกเพราะว่ามันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกินจนนั้นแล้ว
เฮ้ยมันใหญ่นะมันยั่วใจป่ะ
โอ้เนี่ยมันใหญ่ยั่วใจเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนตัวนี้เก็บไว้ก่อน เฮ้ยโอ้ยโอ้โหนุ่น
ปลาหมอสี
มันยั่วใจนะ
ฮะ ดูดิพี่ฝอยก็อัดเป็นตัวเป้งๆนั่นน่ะโอ้โหตัวใหญ่
นี่ปลานิลนะนี่จ้านี
ก็ปลานิลที่เนี่ย
่
โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องนี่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 
นี่ใช้กุ้งนะเนี่ยกุ้ง
โอ้โหจ้าเอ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 
นี่ ดูก่อนนี่กุ้งเต็มปากเลยนี่ใช้กุ้งตัวเดียวเลยดูดิ
โอ้โหแน่นอนจริงอ่ะ ไหนขอดูเหยื่อเขาหน่อยดิ
นี่เปิดเลยนี่
โอ้โหนี่เหลากุยอีกแล้วโอ้โห ของเขาโบมาแล้วอุ้ยพี่ประคองประคองดีๆ โอ้ยอุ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 ้ยพี่
ไอ้เหี้ยอย่าโดดดิ มึงอย่าดิ้นดิไอ้เหี้ย
โอ้โหนี่ โอ้ยตัวนี้โบจริง
มึงอย่าดิ้นดิ
ถ้าหลุดนี่น้ำตาแทบเล็ดนี่ถือว่าใหญ่ยางยางมันมีใหญ่กว่านี้อีก
เหรอ
อืม
ปิดมันไหม
ดีจังเลยคึกคัก
ไอ้เหี้ยเออ
นี่นี่เฮ้ยโบมาแล้วโอ้โห
มาแล้ว
ไม่ได้ว่ะ ดูดิของเพื่อนได้โบโบของเราได้มินิมินิ
แม่งเหมือนบัตเตอร์เลยอ่ะ
นี่มันต้องใสสะอาดแบบนี้ดิ
นี่มันเหมือนบัตเตอร์เลยเนี่ยดูดิ
ไม่ปลาพี่ไม่อาบน้ำดูดิปลาผมขาวจั๊วเลยปลาพี่ฝอยดำปีดูดิเนี่ย
แม่งเหมือนได้นั่นบัตเตอร์จริงๆเนี่ย
ปลาไม่อาบน้ำเนี่ยขนาดนี้ก็พอใจแล้วไม่ต้องใหญ่มาก
บัตเตอร์เขื่อนเห็นปะล่ะ
พอหมอเทศพอมี
เออ
ในระหว่างที่ปลาคิดช้าเดี๋ยวเราลองเอามาชำแหละฆ่าเวลาไปก่อน
อืมกอดแพ้
เออน็อกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เราต้องแช่เย็นไว้ก่อนนี่ขอดรอดูเราจะทำเป็นชุดๆหนึ่งสองสามสี่ ห้า
ชุดละสิบตัว
หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบสองตัว
อ่าชุดละสิบสองตัว
ห้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวอ่าเดี๋ยว
สองตัวแล้ว
สิบสองตัวแล้วดูที่เนี่ย
นี่ไอ้ปล่อยก็เพียบแต่ผมได้สามตัว
บ้าเหี้ยเหี้ยอะไรยังไม่มี
เดี๋ยวเราจะมา
ได้สามตัวเอง
ทำ สิบสองตัวชุดแรกก่อน
เหี้ยสิบ สามตัวมึงตัวใหญ่ๆ
แวบนี่
มึงบ้าใหญ่ที่ไหนพี่ใจตัวเดียว
โอ้ ของเรา size mini ของพี่ฝอยกับพี่จอร์ดก็ไซส์โบโบ
เออ
โบ้มีตัวเดียว
นี่
เออ
เดี๋ยวเราจะ มาทำดีกว่า นี่ ผมทำง่ายๆเวลาผมทำเห็นปะ นี่ แวบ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  แวบ ผมจะต้องชอบตัดตัดครีบมันออกให้หมดก่อนก่อนขอดเกล็ดเพราะว่าไม่งั้นเวลาเราทำแล้ว มันทิ่มมือเรา
เออมันที่มือ
นี่แวบนี่
แล้วทำไมไม่เอาถุงมือเก็บไว้อันหนึ่ง
นี่
ฮะ
ทิ้งฮะ
ไม่หาถุงมือมาอันหนึ่ง
ถุงมือไม่ชอบใช้ไม่ชอบใช้แล้วเราก็ขอดเกล็ด
ถุงมือข้างนู้นน่ะไอ้ข้างที่มึงจับอ่ะ
แวบแวบแวบ เห็นไหม
เงียบติดเลย
นี่ขอดเกล็ด นี่
นี่ปลาหมอสี
ขอดเกล็ดชูแวบชูแวบชูแวบ
เฮียกูก็ตกได้แต่ปลาหมอสีเลย
ล้างน้ำสะอาดสะอาด ตักเลย นี่
ว่าโหไม่ว่า
ง่ายง่ายจริงอ่ะ
น้ำก็มีพอ
นี่
เลย
นี่เราอันนี้เราตัดหัวตัดหางตัดขอดเกล็ดเสร็จปุ๊บเราจะผ่าแบะหลังแล้วก็ไล่เอา
แล้วก็เพิ่มขนาด
ก้างสันกลางออกก้างสันบนออกแล้วก็ ทำเป็นแดดเดียวมาเดี๋ยวเราจะ ผ่าแบะหลังก่อน
อืม เขาจะเพิ่มขนาดอยู่นะ
เนี่ย นี่จริงๆถ้าผ่าผมนี่เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูโฉบตืดๆเลาะเลย
ปอปลาตาเปียกที่สอนหมดทุกอย่าง
อีก เอ่ออีกฝั่งนึงมันจะมีแต่เนื้ออีกฝั่งนึงจะมีแต่
กระดูก
ก้างก้างมัน
เฮ้ยใช่แล้ว
หือ
เขียวเจตา
เออไอ้เหี้ยสัตว์
เหรอ
มาแล้วโสเจตาหายไปนาน
มาแล้ว
มาแล้วทำเลยได้ทำโชว์เลยนะ
แหว
แม่งมาแล้วไอ้เหี้ยเลย
นี่
ทำโชว์หน่อยดิ
นี่
นู่นทำโชว์หน่อย
ฮะ ไข่ไม่เอา เอาเอาขี้ดำๆมันออกก่อน ขูดออกให้หมด เห็นไหมนี่นี่อย่างนี้เสร็จใช่ไหม ก้างแข็งๆเราออกหมดเลยเราต้องพิธีพิพิถีพิถันในการแปรรูป
เอากลางกลางกลางออกด้วยเหรอ
ออกดิผมจะเลาะออกหมดเลย
ก็ปลาตัวขนาดนี้จะเอาก้างกลางมันออกแล้วมันจะกินเนื้อเนื้อเลยจอร์จมันจะเห็นมันเล็กนะ
นี่นะ นี่ นี่ เฮ้ยนี่เราก็ดู นี่แล้วก็ตัดตกแต่งให้มันสวยงามแต่ไอไอไอครีบสันบนเนี่ยเพราะว่ามันแข็งแล้วก็เลาะออกไปเลยนี่ตุ้งเลงตุ้งเลงตุ้งเลง
เออตะเปียก็ทำ
นี่
ไม่ตะเปียก็ทำดี
แล้วก็จะมีก้างกลางด้วยในแข็งแข็งเนี่ยเนี่ยแข็งแข็งตรงนี้นะแล้วก็เลาะเลยกรรไกรเลาะออกปั๊บ
เออ
ปั๊บ ปั๊บ
ตะเปียก็ทำอร่อยเนี่ย
นี่ แล้วมันก็จะได้เป็นรูปทรงแบบนี้โอ้โหเนี่ยแดดเดียวสวยงามจะตายเนี่ย
ดูเดี๋ยวมันไม่มี มันไม่มีนั่นเลยไม่มีก้างเลยอ่ะ
สะอาดสะอาดตากแดดแล้วมาทอดแดดเดียวนะโอ้โหนี่อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย นี่ฝั่งฝั่งนี้จะมีแต่เนื้อทั้งนั้นฝั่งนี้มีก้างนิดหน่อยแต่ก็เวลาทอดกรอบแล้วมันจะกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับโอ้โหอร่อยมาก
เออ ใช่เขากินได้หมดเลยนะเขาทำอย่างเงี้ย
ใช่ได้หมดพี่ ดูดิ เนี่ย
ใช่ถูก
พี่ทำแบบนี้ไหม
ไม่ได้ทำ
ไอ้ต้องแบบ ดูนะ อ๋อนี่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 
ว่าแล้วตัวหนึ่งมันทำสิบนาทีอ่ะ
<laughs> มานี่ดูดิ
<laughs> มันสมควรแล้วล่ะที่ ต้องรีบทำ
<laughs> มันต้องละเอียดอ่อนพี่เราเป็นเชฟ ไม่นั่นเหรอเราต้องทำให้พิถีพิถันดูดิเนี่ยมาเดี๋ยวเรามาดูกันยาวๆ
เอี้ยตกมาเป็นร้อยตัวนั่งทำอย่างนี้นะแปดแปดวันก็ไม่จบ <laughs> แม่งโดนมดแดงนะ
ทะเลาะกับมดแล้วนี่ดูดิเรานี่เวลาเราชำแหละเสร็จนี่มันจะสวยงามตามท้องร่อง นี่มันจะต้องแบบนี้เห็นไหม นี่ เราจะเลาะก้างสันบนออกเลาะข้างออกเลาะก้างใหญ่ออกเลาะออกให้หมดแล้วก็เวลาเราไปหมักแล้วทอดแดดเดียวนั่นนี่โอ้โหไม่ต้องไปบอกใครเลยเนี่ย
เนี่ยเอาไปเอาไปแช่แล้วว่าไปแช่น้ำปลาอย่างเดียว
โอ้โห ใช่พี่ เออเนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ย
เนี่ยน้ำปลาแช่เลยเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่นี่นี่ นี่มา
แล้วทอดอย่างนั้นอย่างนั้นเลยไม่ต้องไปทอดเกลือ
นี่โอ้โหนี่ สิบตัวนี่เดี๋ยว
อ่า
ยกแรกเรา แปรรูปไปอย่างนี้ก่อน
เนี่ยไปทอดใส่
นี่เดี๋ยว โอ้โห
ปลา
ดู สวยงามตามท้องเรื่องนะครับนี่นี่นี่ โอ้โหดูดู นี่นะครับ ปลานิลมินิอย่าไปดูถูกนะถ้าเรามาทำแปรรูปแบบเลาะก้างมันออกนะแดดเดียวแล้วก็หมักนิดหน่อยนะโอ้โห ไม่มีเหลือ มาตกต่อ ตัวนี้ชุดนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาตกต่อล็อตเอาล็อตละสิบตัวสิบตัว
น้องไปคนละสิบตัวยี่สิบตัวมึงได้สามตัวเลย
โอ้โหก็พี่คัดไซส์โบโบของผมว่าไซส์ mini mini อ่ะ เดี๋ยวมาตกต่อ อุ้ยยี่สกพี่
อะไรไม่รู้อ่ะ
ค่อยๆค่อยๆพี่
แม่งนวลจันทร์เปล่า
เออเอามา
มึงอาจจะหวิงกูไง
ไหน
จะหวิงยืมที่เขาก่อน
เออพี่เดี๋ยวยืมสวิงก่อน ไอ้น่าจะเป็นดวงจันทร์หรือไม่กันท่าน
ว่าไม่จะเพียนกูว่ายี่สก
เร็วเร็ว
ไหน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 
ในนั่น เนี่ย
พี่
จันทร์น่ะ
ตะเพียนตะเพียนเอาเลยตะเพียนเจอแล้ว
นวลจันทร์น่ะ
ไหน ไม่ตะเพียนตะเพียนพี่
ล้างไว้ล้างไว้ก่อนล้างไว้ก่อนล้างไว้
อย่าเข้าอย่าเข้าลูก
อย่าเข้าป่าอย่าเข้าป่าตะเพียนมามามาโอ้ตะเพียนตะเพียน
อุ้ยตะเพียน
ตะเพียนครับตะเพียน
ตะเพียนตะเพียนครึ่งโลอ่ะ
ตะเพียนเอ้ยนี่นี่มาแวว
โอ้ดันโลดันโลแล้วเนี่ย
มาแววมาแววตะเพียนครับนี่
พี่หน่อยเนี่ยเปียกคือหวิงอ่ะ
ไม่เป็นไร
นี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็มา
แต่เย็นทำติดแล้วเฮียอยู่ เบ็ดมีเงี้ยงแล้วไม่เหลือไม่รอดแล้ว
อ๋อมันแค่ได้แค่นั้นใช่ไหม
เออ
เออเดี๋ยวมันก็หมด
สวิงก็มีไม่ได้เอามา
ตะเพียน ตะเพียนไซส์ใหญ่ครับตัวนี้น่าจะ อันเน่มาแววมาแวว มาแวว
ทำคลิปหน่อยดิ
นี่หูยหลุดพอดีด้วยเอ้ยไม่ใช่หลุดพอดีพี่
สวยสวย โลนะโลอ่ะ แล้ว
โอ้เป็นโลนี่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  โอ้โหยเฮ้ยมันจะกระโดดน้ำ โอ้ยตัวนี้สวยงามตามท้องร่องครับ โอ้ย
ขอบคุณมากพี่
นี่ นี่
โอ้ตัวนี้สวยจริง
นี่ครับโอ้ตะเพียนอุ้ย เออตะเพียนบ่อลุงน้องนะครับโอ้โหไซส์นี่ขนาดไซส์เล็กนะมีใหญ่กว่านี้เอาพี่ ถ้าผมทำหล่นน้ำจะทำไงเนี่ย ร้องไห้ชูแวบโอ้โห
จ้างเยอะนะมึงอ่ะวางติดคอนะอีคนแก่
โอ้กลางเยอะพี่ไม่อร่อยหรอกตะเพียนตัวนี้มามาลุ้นต่อโอ้ยแหมสวยงามจริงของเขาแหม Talk of the Town เขาเป็นพระเอกเลยเนี่ย โอ้ยนี่นี่นี่ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ดูดิดูน้องเขาตกเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็โอเคแล้วร้อยเดียวอะไรมากมายใช่ป่ะเมื่อกี้กำลังกำลังทอดแล้วไม่ต้องใหญ่แล้วมากมายดูดิโอ้โห
มีโบ้อยู่ตัวข้างใน
ไหนไหน
มีตัวนี้หน่อยใหญ่
โอ้เดี๋ยวอุ้ยมีตัวใหญ่หลายตัว
แล้วก็นี่หมอสีหมอประยันเนี่ยครับ
เออเนี่ยเนื้อแน่นๆเนี่ยโอ้ใช้ได้ไซส์สวยเลย โอเคแค่นี้ก็พอแล้ว
กลับก่อนครับป้าแม็กสวัสดีครับ
นี่นี่นี่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ เอฟ ซีโหนี่
ไว้เจอกันใหม่โอกาส
ไว้เจอกันใหม่นะ
ผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับกลับก่อนนะครับ
โอเคโชคดีโชคดี
ผม
มีหมายดีๆก็บอกด้วยจะได้ไปตกด้วยกัน ครับผม นี่ <laughs> นี่ได้ผักบุ้งกินด้วยโดดทั้งปอกแคทั้งผักบุ้งมาบ่อลุงนงไม่มีผิดหวังครับได้ทั้งปลาทั้งผักทั้งอะไรโอเคโอกาสหน้าเจอกันใหม่ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปหน่อย เฮ้ยมาภาคบ่ายภาคบ่ายโอ้โหเอ้ยอุ้ยน้ำหนักดีมีคุณค่าเฮ้ยอุ้ยเต็มปากเต็มปากเต็มปาก
โอ้ยดูมันถอนดิ
อ่านี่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 เราไอ้ ไอ้นี่ภาคบ่ายมาแล้วหลังจากทำเสร็จไปล็อตแรกนี่ล็อตที่สองสะสมใหม่เฮ้ยแต่ตัวสวยนะ ขนาดเนี้ยโอ้ยแบะหลังสวย
เดี๋ยวผมหวดทีเดียวเลย
เก็บ เก็บเก็บเก็บ เอาแล้วมามา
โอ้โห ทุกดอก
ทุกดอกทุกดอกนี่ก๊อกสอง
มาดูก่อนไหนมันเล็กมากแล้วก็ไม่เอา
ทุกดอก ไอ้นี่ไม่ถึงกับเล็กนี่กำลังสวย มาตรฐานสากล ไอ เอส โอ เก้าพันสองนี่ orange
เอาเลนส์อะไรอ่ะ
orange orange
พอกระพริบก่อนมึงก็วัด
นี
ของเอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
่ดู โอเค ขอได้ขอได้ดูพี่จอร์ดได้โบอีกแล้ว
แต่สองคนไม่ตกใช่ไหม
ตัวใหญ่จริงโอ้โหดูดิ
นี่แม่งตกหนึ่งเดียวเลย
โอ้ยกระโดดหลุดขาด เฮ้ยได้ได้เอาพี่
เนี่ย
ทำดีๆดิ เออผมไม่ได้แช่งนะ ไหนไหนไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ยโอ้โหใหญ่จริงว่ะของเขาอ่ะดูดินะ โอ้ยอย่างงี้ก็ไม่มีทางหลุดหรอกโอ้โหดูดินะเออของเขารายการมาก
เนี่ยดูดิ
ฮะ
มันให้เราคุยสองคนใช่ไหม
ไม่ใช่ดิเขา
แม่ง
ซุ่มจวกโบจวกโบ
ถอยคนเดียวไอ้ห่าให้เอาเปรียบมึงอ่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นมันก็มา
โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยงามตามท้องเรื่องพี่
แล้วมึงเอาเช็คชูเอาเอา
ครับขณะนี้เวลาสี่โมงเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะต้องทำปลาแล้วสุดท้ายเราตกได้เนี่ยโห
กลัวนิ้วเพื่อนเนี่ยจะกระเด็น
ปลาสวย
เฮ้ยลากแล้วลากแล้วลากแล้ว
อะไรไหนไหนไหนของใคร พี่โจเหรอ
ของคุณน่ะ
ไม่ใช่
จมมัน
เดี๋ยวเราจะทำปลาแล้วเดี๋ยวดิรอ เราต้องเราต้องรักษาเวลาด้วยเราจะ
สามโมงเงี้ย
สามโมงนี่ แล้วคันนี้
ไม่ได้เยอะก็สามโมงครึ่ง
เราจะมาขอดเกล็ดเดี๋ยว ขั้นตอนแรกเราผมจะต้องตัดครีบก่อน นี่ดูขั้นตอนของผมดินี่ เราจะต้องตัดครีบเตรงเตรงก่อนนะนี่เรา
เออไม่เอาตะไคร้วะ
ผมมีกรรไกรนะกรรไกรผมมีหรือเปล่าพี่
ไม่เป็นไรผมทำตรงตรง
ต้องบอกนะบอล
ไม่ได้ทำทรงนู้นไง ผมไม่ได้ทำทรงแบด
นี่นี่เออ นี่ยี่สิบกว่าตัวทำเสร็จแล้วดูดิ นี่เดี๋ยวจะจะมา จ่ายให้ดู นี่โอ้สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โหนี่ นี่ โอ้โหดูไว้ไปก่อน นี่นี่นี่โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องอ้าวไม่ได้เปิดอ๋อเปิดแล้ว นี่เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำปลาระหว่างพี่ฝอยกับตะเปียกดูดิโอ้โหเนี่ยสวยงามตามท้องร่องจริงดูแต่ละตัวขาวสะอาดสะอ้านก้างแบบไม่มีเลยเลาะเลาะออกให้หมด โอ้โหนี่ดูดิ นี่ยี่สิบกว่าตัวเดี๋ยวได้แค่เนี้ยกลับไปถึงบ้านมีแดดดีๆนะไม่ใช่พรุ่งนี้หมายถึงพรุ่งนี้ตากแดดดีๆนะหมัก ทอดโอ้โหอะไรจะปานนั้นสวยงามตามท้องเรื่อง
ตากูจะตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูปลาพี่ฝอยครับ
ทำเสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวมาดูกรรมวิธีพี่ฝอยทำที่ทำปลาเขาทำแบบไหนอาจจะละเอียดอ่อนโอ้โห พี่
ไม่มีอะไรเลย
นี่ความหยาบคายหยาบกระด้างเนี่ยโอ้โหดูดิ
ไข่ละเลียดเลย
พี่ ไม่ต้องอนามัยกว่านี้ที่พี่
อ
ดูเขาทำเนี่ย
ืม
ความละเอียดอ่อนพี่ไม่มีเลยล้างก่อนล้างดีๆ ดูดิคนเรามันบ่งบอกถึง
สกุลชาติ
ความละเอียดอ่อนดูนี่ดูพี่ฝอยทำปลาโอ้โห โอ้โห
โอ้อะไรเนี่ยมาตำหนิ
จริงๆเลย
มันจะตำหนิปลาสิ
นี่นะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่ฝอยเขาทำสะอาดสะอาดดูดิถูกสุขอนามัย
อ่า
ไอ เอส โอ เก้าพันสองนี่มาตรฐานจริงๆดู
มาตรฐานน่าดี
อีกหน่อยเขาก็หมักทำเป็นปลาร้าแล้วเนี่ย
วันนี้เรือทำปลา
นี่ดูของตะเปียกนี่ตากแดดแล้วเนี่ยเห็นไหมไง นี่สวยงาม
กินสดได้เลยนะเนี่ย
ตามท้องเรื่องโอ้ยนี่ถ้ามีพวก กระทะมีน้ำมูน้ำมันทอดกินเลยเนี่ย
สดเลยเนี่ย
ใช่ใช่พี่เพราะว่าผมจะทำแบบพิถีพิถัน ดูดิ สวยจริงๆ ไปก็แป๊บๆก็หมดไปอีกวันแล้วผ่านไปอีกวันกับชีวิตตาปอย และหน้าที่การงานที่ดูแข็งขัน ไปเรื่อยมัวแล้ว โอเคกลับบ้านแล้วทำปลาเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้ไม่กลับมืดเพราะว่า
ภรรยา
ภรรยาบ่น โอเคนะกลับแล้วบ๊ายบาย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 